อ่าค่ะ JIMMYSEA วันนี้มาร่วมงานค่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็เป็นงาน Central Chidlom Every Moment with You นะครับก็อ่าเป็นงาน Celebrate นะครับที่ Central Chidlom จัดขึ้นนะในวันที่ สิบ นี้ก็คือวันนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ นะครับซึ่งก็มีศิลปินมากมายเลยที่จะมาร่วมงานส่งความสุขให้แฟนๆนะครับซึ่งผมกับซีก็ได้เกียรติมาเป็นอ่าผู้แรกนะครับผม
ใช่ครับผม ครับผม
ซีล่ะคะ
เป็นเกียรติมากๆครับก็เป็นห้างที่เรามาเดินอยู่บ่อยครั้งบ่อยมากๆแล้วก็คืออาหารของกินที่นี่ก็คือที่สุดแล้วครับผม
อ่า
ใช่ครับ
เมื่อกี้มีโชว์เพลงด้วย
ใช่ครับ
เพลงใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ได้มาร้องเพลงให้แบบแฟนๆฟัง
ก็เป็นการร้องเพลงหลังจากงานคอนเสิร์ตนะครับก็ก็เชื่อว่าเป็นแฟนหลายคนที่มามาหาเราในวันนี้ก็น่าจะไปคอนเสิร์ตก็ถือว่าก็ได้มา enjoy ด้วยกัน
อ่าเมื่อกี้ร้องเพลงอะไรกันบ้างนะคะบรรยากาศเขาบอกบรรยากาศเป็นใจมาก
เพลง เพราะรักครับผมเพราะรักแล้วก็เพราะโลกนี้มีเธอแค่คนเดียว
อ่างั้นเดี๋ยวเนี่ยเป็นวันแรกเนอะเดี๋ยวมีงานอีกฝากให้แบบแฟนๆแบบว่ามารอดูบรรยากาศงานแล้วก็มาช้อปปิ้งที่เซ็นทรัลชิดลม
ครับ
อ่า
ก็งานวันเอ่อ Central Chidlom Every Moment with You นะครับก็มีวันนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้นะครับผมซึ่งเอาจริงๆ
ใช่ครับผม
วันนี้งานก็ยังไม่จบครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็มีศิลปินอีกมากมายเลยนะครับ
ใช่ครับ
มาต่อจากพวกผมสองคนนะครับผมก็ในค่ายก็จะมีเดี๋ยวมีภูวิน แล้วก็มีน้องน้ำตาลน้องฟิล์มมาด้วยนะครับผมก็ขอฝากทุกๆคนด้วยนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับ ช่วงนี้ก็ใกล้คริสต์มาสแล้ว ใครที่กำลังหาของขวัญนะครับ ก็สามารถมาเช็คอินได้ที่นี่ เพราะว่าครบครันจริงๆ เพราะว่าไปไปโซนไหนก็คือเลือกซื้อได้หมดเลย ยังไงก็ซื้อให้พี่ป้าน้าอาแม่ได้หมดเลย ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
อ่าไหนๆพูดถึงเรื่องของขวัญแล้วเนอะอยากแบบว่าน้องซีเนี่ยต้องเดินที่นี่ประจำ
ครับผม ใช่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 ครับ
เตรียมแบบของขวัญคริสต์คริสต์มาสปีใหม่หรือยังคะ
ยังไม่มีเวลาเลยครับ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ทำงานตลอดเลยเออยังไม่ค่อยว่าง
แต่เล็งๆไว้หรือเปล่าว่าเดี๋ยวจะต้องซื้ออะไรให้ใครบ้างอะไรอย่างนี้
ตอนนี้เหรอครับ ช่วงก่อนผมซื้อไปแล้ว ซื้อไปแล้วก็เตรียมไว้ให้ผู้ใหญ่หมดแล้ว
อ่าผู้ใหญ่ข้างๆด้วยผู้ใหญ่ข้างๆ
ใช่ครับผม อะไรนะครับ
ผู้ใหญ่ข้างๆด้วยค่ะ
ผู้ใหญ่ข้างๆ <laughs> ยังยังไม่ได้ซื้อยังไม่ได้ซื้อครับผมยังไม่ได้ซื้อครับผม
แต่ว่าเล็งไว้แล้วเล็งไว้หรือยัง
ยังไม่ได้เล็ง
ยังไม่ได้เล็งด้วย
<laughs> ยังไม่ได้เล็งใช่ใช่ครับผม
พี่มาคะเป็นไงบ้างเตรียมไหมคะของขวัญแบบคริสต์มาสปีใหม่ที่นี่ต้องเตรียมไว้ก่อนไหมเอ่ย
เอ่อปีนี้ก็คงต้องเตรียมครับคือเอาปีที่แล้วปีที่แล้วผมไม่ได้ให้ของขวัญปีใหม่ใครเลย เพราะว่าคุณปู่เสีย
อืม
ก็เลยไม่ได้แบบไปวันนี้ปีนี้ผมก็เลยคิดว่าน่าจะต้อง top up คูณสอง
อ่าต้อง
อืม
ใช่แล้ว
เป็นของชิ้นใหญ่หรือว่าสองชิ้นดี
เอ่อก็หมายถึงว่าผู้ใหญ่ทุกๆคนก็น่าจะต้องซื้อของชิ้นที่ชิ้นที่ดีๆ แล้วก็ชิ้นชิ้นใหญ่เลยใช่แล้วบอกเออแบบตอบแทนด้วยเอ้ยคือปีที่แล้วเราก็ผู้ใหญ่ก็เอ็นดูเราเยอะครับ แล้วก็เราเหมือนกับเรายังไม่ได้หมายถึงว่ายังไม่ได้ให้ให้สินน้ำใจเราไปเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปีที่แล้วก็พลาดโอกาสครับปีนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ผมจะได้แบบ ตอบแทนเขาแล้วก็ไหนๆเราก็เรียนจบแล้วด้วยก็เลยแบบเออเราก็อยากจะตอบแทนทุกคนที่อ่าส่งกำลังใจแล้วก็คอยช่วยเรามาโดยตลอด
skill การเลือกของของเราเป็นยังไงบ้าง
ถูกใจไหมเวลาแบบคนรับอะไรเงี้ยหรือว่าแบบไม่รู้ว่าเขาชอบอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อ ผมว่าผมค่อนข้างดีนะครับ
นี่
ผมว่าผม
taste เรา
ไงล่ะ
ค่อนข้างดี
taste เรา taste ดี
เออ
ผมว่าผมค่อนข้างดีเพราะผมก็ชอบไปผมชอบไปส่องส่องแบบตาม ไอ จี ของแต่ละคนอะไรเงี้ย
เอาทำการบ้านก่อนว่าเขาชอบอะไร
เออว่าดูดูไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนก่อนว่าเขาเขาไลฟ์สไตล์ประมาณไหนอ่ะถ้าเป็นสายกีฬาผมก็อาจซื้อ gadget ซื้อเสื้อซื้อรองเท้าอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นสายแบบสายไปเที่ยวก็ซื้อเสื้อหรือว่าซื้อซื้อกระเป๋าอะไรอย่างนี้หรือว่าอาจจะเป็นน้ำหอมหรือว่าอะไรบางอย่างอ่าอะไรอย่างนี้ก็แล้วแล้วแต่แล้วแต่คือคือแต่ละคนก็มีไลฟ์สไตล์ไม่เหมือน
เป็นไงล่ะ เออ
ใช
กันเพราะเดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวนี้คืออู้ซื้อของปีใหม่ผมว่าง่าย
่
เออสนุกสนานด้วยเนาะของเยอะอ่าฮะของจริงนะคะ
ผมว่าง่ายใช่ใช่
เราแบบว่าต้องแบบว่าเตรียมไหมว่าเออเดี๋ยวจะซื้ออะไรให้ใครบ้างอะไรเงี้ย
อะไรนะครับ อ๋อเตรียมเตรียมเตรียมเพราะเราจะดูว่าคนนี้ชอบอะไรคนนี้ชอบอะไรก็คือเราจะเลือกให้คือเอาจริงๆของขวัญเนี่ยพยายามเลือกให้สำหรับ คนคนนั้นเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้จริงๆเพราะเราเราเองรู้สึกว่าเวลาเราได้ของขวัญบางทีแบบเออถ้ามันเป็นของที่ใช้ได้จริงทุกๆวันก็มันก็จะดีเราก็เลยจะเลือกที่เหมาะสมกับเขาเหมาะสมกับเขาใช่ของใช้ใช่ครับผม
ส่วนใหญ่เป็นของใช้อะไรเงี้ยของใช้ แล้วปกติแบบเทศกาลเราสองคนแบบว่ามีซื้อให้กันบ้างไหมคะแบบคริสต์มาสปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างครับ
ปีนี้ล่ะปีนี้ล่ะ
ไม่แน่ใจครับ
บ้างไหมปีนี้อะ
<laughs>
ไม่แน่ใจครับ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นมา
ทำไมผม
ทำไมถึงยังไม่แน่ใจเพราะมันเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะ
เพราะว่ามันทำงาน
มันต้องหลายวันนะพี่
หลายวันอยู่ทำงานวันนี้ยังไม่ยังไม่ก็หยุดเลยมันเลยยังไม่มีเวลาครับผม
แต่เราแต่เรามีมาว่าเฮ้ยเทศกาลเราแบบว่าอยากจะซื้อให้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็น
คือถ้าผมอยากซื้อให้เดี๋ยวผมซื้อให้ครับ
ใช
ไม่จำเป็นต้องเป็นเทศกาลก็ได้ครับ
่
ไม่ไม่ต้องให้ได้ทุกวัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผม
ให้ได้ทุกวัน
ถ้าผมอยากซื้อเดี๋ยวผมซื้อให้ครับ
วันตอนนี้อยากไหมตอนนี้อยากไหม
ตอนนี้ยังครับ
ยังไม่อยาก
ใช่ครับ
นี่สิบอีกสิบวันอาจจะอยากไหม
ก็ไม่แน่ครับพรุ่งนี้อาจจะอยากก็ได้ไง
อ่าวันนี้อาจจะอยากเลย
เอออีกสองอีกสองวันก็อาจจะอยากก็ได้
แต่วันที่สิบสองสิบสองนะ
อะไรนะครับ
วันที่สิบสองสิบสองนะ
ผมผมไม่ห่วงเรื่องส่วนลดอยู่แล้วครับผมไม่แคร์
เออ
ผมไม่แคร์อยู่แล้วครับ
ดูทางนู้นดูทางนู้นก่อนยิ้มแล้วอ่ะของจริงอะคะ
อะไรนะคำถามคืออะไรนะครับ
เออมีไหมคำถามคืออะไร
คำถามคืออะไรนะครับ
แบบว่าเราเตรียมอะไรให้กันหรือเปล่าคริสต์มาสปีใหม่
โอ้อย่างที่บอกไปยังไม่ได้เตรียมเลยแต่ว่าถ้าถ้ามีโอกาสก็จะไปเตรียมครับผมก็จะไปเตรียมเหมือนกันครับ
แต่เรามีคิดไหมว่าเอ้ยคริสต์มาสปีนี้เราอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย
คริสต์มาสปีนี้เหรอครับ เออสำถ้าสำหรับตัวผมไม่ไม่ไม่
อ่าอ่าสำหรับเรา
ไม่ได้ไม่ได้ใช่แค่อยากใช้เวลาอยู่กับครอบครัวแค่นั้นแหละใช่ครับคริสต์มาสของเราใช่ครับ
ไม่มีอะไรเลย อ่า แต่ได้ได้ได้มาได้พักไหมหรือว่าแบบรับงานมีงาน
ไม่อยู่ครับ
เอ๊ะ
<laughs> ไม่โยครับ
ทำไมเขามีสติเร็วจังเลย
ไม่โยครับ
แต่เดี๋ยวบอกใช่ไหมว่าจะไปไปอยู่ที่ไหนถ้าเกิดมีงาน
<laughs> อาจจะไปพักผ่อนครับอาจจะไปพักผ่อนใช่อาจจะไปพักผ่อน
อ๋อค่ะ
ใช่ครับ
อ่าฮะ
อ่าสำหรับ
อ่ะถามถามถึงคอนเสิร์ตหน่อยที่ผ่านมา
ครับผม อืม
โอ้โหฮือฮากันมาก
ครับผม
เออใครก่อนดีคะ
อะไร
ทั้งหมดครับ
เล่าให้ฟังหน่อยเล่า moment ให้ฟังหน่อย
อ่ะ
เออ อย่างของอย่างของของทีมเนาะมีความแบบน่ารักมีแบบ แฟนๆเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าเราเราไม่เคยเห็น moment นี้ของเราเลย
ก็พยายามทุกครั้งที่มีคอนเสิร์ตผมก็จะพยายาม หาอะไรก็ตามที่ให้ให้แฟนคลับรู้สึกว่ามีอะไรใหม่ๆให้ให้ดูครับ ก็ด้วยความที่ว่าเราก็ทำมา ทำมาค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ ก็พยายามหาอะไรที่มัน รู้สึกว่าเออเขาเขามีความ enjoy เขาสนุกแล้วก็เป็นภาพจำเป็นภาพจำติดเขาไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็ก็เป็นโชว์สี่ภาคที่ผมคิดว่าเออก็ดูก็ดูเหมาะกับคนไทยดี แล้วก็แล้วก็เพลงเพลงก็เพลงคนไทยก็หลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยใช่ แล้วก็หลายๆ generation ก็น่าจะ relate กับกับเพลงอะไรเหล่านี้ด้วย
ใช่แล้วเราแบบว่าพอโชว์จบเราดูตก feedback แล้วเป็นยังไงบ้าง
ปกติผมไม่ค่อยได้ดูมากเท่าไหร่ครับ ใช่ก็แค่
แต่แต่เห็นใช่ไหมว่ามีแบบโหรูปเริ่มออกมาเยอะ
มีมีอะไรออกมาบ้าง
ก็พอก็พอดูบ้างอะก็ก็รู้สึกว่าก็ทุกคนผมก็ดูในฮอลคือถ้าเราดูในฮอลเป็นหลักเนาะคือดูในฮอลเขาทุกคนเขา happy กับเราเขาผมว่าผมว่าผมว่าก็น่าจะเป็น feedback ที่ผมโอเคมากๆแล้ว
โอ้ยแต่ผมชอบเพลงใจเย็นที่เต้นกับพี่บุ๊กวิจูอันนั้นน่ารักอันนั้นน่ารักดี
อ่าอันนี้ก็คือเป็นแบบว่าโชว์ที่เราชอบเลย
ผมผมรู้สึกเอาจริงๆทุกโชว์มันคือเราทำกันเต็มที่อยู่แล้วเราเราเลยรู้สึกว่าเราชอบทุกโชว์อยู่แล้วที่เราทำใช่ครับ
แต่ของฝั่งนู้น
ครับผม
ได้ข่าวว่าแม่แม่แบบโอ้โห
ครับ <laughs>
กรี๊ดกร๊าดมากต้องถอดสึกยังไงคะวันนั้น
เอ่อไม่ได้ตั้งใจครับเสื้อมันหลุดครับ
เอาจริงเหรอ
<laughs> เสื้อมันหลุดครับ
ก็จะบอกว่าในฮอลไม่มีมันเป็น เอ ไอ ไม่ใช่
ไม่เราก็ถามแล้วไงว่าแน่ใจนะจะเป็นแม่กันใช่ไหมเออเราก็ทวนแล้ว
เออ เปลี่ยนไหม
ก็ก็เป็น feel แบบไฮบริดก็คือเป็นแม่แล้วก็เป็นแฟนด้วยก็คือบิดไปบิดมา
เริ่มไม่อยากเป็นแม่อย่างเดียวหลายๆคนเริ่มไม่อยากเป็นแค่แม่
ใช่แต่เราเราได้หมดครับเราได้หมดใช่ก็รู้สึกว่าดีใจครับกับคอนเสิร์ตครั้งนี้แล้วก็อยากจะขอบคุณแบบทีมงานเบื้องหลังทุกๆคนเลยแดนเซอร์หรือว่าพี่ซาวแบบทุกๆคนเลยเขาทำงานกันอย่างหนักหนักหน่วงมากๆคือบางคนเขาก็สละเวลาแบบอยู่กับครอบครัวต้องมาอยู่ที่คอนเสิร์ตกับเราหรือว่าบางคนอย่างแฟนคลับก็คือแบบเก็บเงินมาทั้งปีเพื่อมาดูเราเราเลยรู้สึกว่าคอนเสิร์ตนี้ทั้งทีมัน
อ่า
มันต้องมีอะไรพิเศษ ต้องมีอะไรใหม่ๆที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มค่ากับค่าบัตรที่เขามาดู ใช่ครับ ใช่
ก็เรียกว่าคือแบบว่าทุกคนก็คือบอกโอ้โหโตขึ้นเยอะมากเลยสำหรับคอนครั้งนี้
ใช่ ใช่ แล้วก็อยากจะขอบคุณแฟนๆเพราะว่า คอนเสิร์ตครั้งเนี้ยถ้ามันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าไม่มีพวกเขาคอย support แล้วก็ขอบคุณแบบ เออที่แฟนๆแบบชอบในซีรีส์ทำนายทายทัพด้วยมันทำให้เกิดแบบต่อยอดขึ้นมาเรื่อยๆก็ขอบคุณแฟนๆที่แบบคอย support แล้วก็เป็นกำลังใจให้อยู่เสมอ แล้วก็ เราพวกเราสองคนสัญญาครับว่าจะผลิตผลงานออกมาให้ดีที่สุดครับผม
แสดงว่าปีหน้านี่คือถ้ามีออนอีกมันต้องแบบว้าวยิ่งกว่านี้
ไม่แน่ใจครับยังยังยังไม่กล้าบอกแต่ว่ายังไงก็ต้องเป็นอะไรใหม่ๆแน่นอนที่ยังไม่เคยเห็นครับผม
ปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของเราสองคน
ก็ทองครับหัวก็ยังทองทองอยู่เลยครับพี่
เขาบอกผมตรงนี้สีนี้ดีไง
<laughs>
อ๋อขอบคุณครับ
หมอดูสว่างสดใสหล่อเลย
โอ้ยอันนี้เขาพอย้อมมาแล้วหน้ามันสว่างแบบ
อ่ะอ่ะคือว่าไงใช่ไหมเป็นยังไง
bright ขึ้นอีก ผมรู้สึกว่าจากตอนแรกเหมือนกินหลอดไฟอยู่แล้วอันนี้คือยิ่งกว่าหลอดไฟอีก
สว่างออร่า
สว่างวาบมันวาบวาบขึ้นมาใช่
อ่าฮะอ่ะฝากให้แฟนติดตามดีกว่าค่ะเพราะว่าแบบว่านี่ก็แบบเรามีผลงานกันยาวเลย
อ่าอย่างแรกก็ขอฝากอ่า Central Chidlom นะครับ Every Moment with You ก็ยังไงใครที่กำลังหาของขวัญนะครับ ก็มาดูได้ที่นี่เลยนะครับ แล้วก็มีแฟนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อมีพี่ๆน้องๆจาก จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับ มีน้องผู้วิน แล้วก็พี่น้ำตาลฟิล์มนะครับ ก็คือยังไงเป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วยนะครับ แล้วก็ฝากซีรีส์ด้วยครับ โปรดอยู่ในความคุ้มครองของป้องปืน I will always save you ฝากด้วยครับผม
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวไปเจอกันได้นะครับที่งาน Star Olympic นะครับผมใกล้ๆนี้แล้วนะครับ
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
เก็บภาพก่อน
ขอบคุณครับ
โมบิลได้ลูก
คนก็ไปนะคะ จิมมี่ซีก็มีนะ